สวัสดีครับมิตรรักนักฟังทุกท่าน มาพบกับผมเป็นประจำ กับเรื่องเล่าอาจารย์ยอ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณ
เอ้ย เอ็งฟังอะไรอยู่วะไอ้วัด
เรื่องมันเกิดขึ้นในหมู่บ้านแถวชน
แค่เริ่มต้นมา ข้าก็แทบจะขนลุกแล้วอ่ะ ก็เรื่องเล่าอาจารย์ยอไงไอ้เบิร์ดอย่าบอกนะว่าแกไม่เคยฟังนะ ผู้ติดตามแกเป็นล้านเลยนะ
เออข้าก็ฟังเป็นประจำ เรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ
ฟังแล้วมันน่าขนลุกดี เออว่าแต่ช่อง YouTube ของเอ็งมีคนติดตามเท่าไหร่แล้ววะ โถ พูดแล้วมันน่าท้อใจมีผู้ติดตามไม่กี่คนเอง
แล้วเองทำไมไม่ลองเปลี่ยนแนวดูบ้างวะไอ้วัด
เปลี่ยนแนวอย่างนั้นหรือ ข้าคิดคอนเทนต์ใหม่ๆไม่ออกจริงๆ เออหรือว่าแกมีความคิดดีๆจะเสนอข้าวะ ก็มีอยู่แล้วแหละ ว่าแต่แกจะกล้าหรือเปล่าน่ะ ไหนๆแกลองพูดมาสิถ้าไอเดียดีจริงข้าก็กล้าอยู่แล้วนายเบิร์ดหันหน้ามายิ้มนิดนึงแล้วกล่าวมาว่า ก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผีไง อย่างเช่นไปถ่ายในหมู่บ้านร้าง แล้วทำให้มีเงาวิ่งผ่านกล้องแวบๆข้าว่าแค่นี้แล้วคนดูเขาจะลุ้นตามเองแหละ <laughs> และไม่แน่นะถ้ามีคนดูเยอะๆพี่ยูเขาจะดันช่องของเองเอง
แล้วนายวัดทำท่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงกล่าวออกมาว่า
อืม ไอเดียของแกก็เข้าท่าดีนะแต่ว่าเราจะไปหาบ้านร้างที่ไหนสิ
เรื่องนั้นแกไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกแกลืมไปแล้วหรือ ว่าข้างบ้านเช่าของแกมีบ้านร้างอยู่น่ะ
เออมันก็จริงแต่บ้านร้างในชุมชนอย่างนี้มันจะน่ากลัวเหรอ เราก็จัดฉากขึ้นสิวะและอีกอย่างเราก็ถ่ายตอนกลางคืนหามุมกล้องให้ดีๆแค่นี้ก็น่าจะวังเวงชวนขนลุกแล้วว่ะ นายวัดนึกภาพตามไปกับเพื่อน แล้วพูดออกมาอย่างกระหยิ่มยิ้มย่องว่า เอ็งพูดเสียเห็นภาพเลยถ้างั้นคืนนี้เราเริ่มลงมือถ่ายกันเลยนะ
เออเออ เดี๋ยวข้ารีบไปซ่อมรถให้เสร็จก่อนแล้วเย็นนี้เจอกัน
อืมขอบใจเอ็งมากว่ะนายช่างเบิร์ด ว่าแล้วนายวัดก็รีบจัดเตรียมอุปกรณ์ถ่ายทำแต่ที่ขาดไม่ได้ นั่นคือผ้าขาวมามัดตกแต่งให้คล้ายกับภูตผีวิญญาณมากที่สุด พอตกเย็น นายวัดกับนายเบิร์ดก็เข้ามาตกแต่งฉากที่จะถ่ายทำในคืนนี้ให้ดูสมจริงมากที่สุด จัดฉากเสร็จก็เป็นเวลาพลบค่ำพอดีแล้วทั้งสอง ก็นั่งปรึกษานัดแนะและวางแผนการถ่ายทำกันอย่างขมักเขม้นเพื่อรอเวลาให้ดึกดื่นเงียบสงัดกว่านี้เสียก่อนเพราะในชุมชนยังมีเสียงรถวิ่งไปมาอยู่ เมื่อชายหนุ่มทั้งสองนั่งรอคอยเวลามาถึงเที่ยงคืนก็เริ่มถ่ายทำกันทันที สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คืนนี้มาพบกับพวกเรา กับช่องเบิร์ดวัดซัดถ่ายผี คืนนี้เราจะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาตามล่าท้าผีที่บ้านร้างหลังนี้กันนะครับ แล้วนายวัดก็ส่องกล้องไปยังบ้านร้างเพื่อให้ เอฟ ซี ได้ดูบรรยากาศมีใครเข้ามาดูบ้างยังวะให้วัดยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยว่ะข้าคิดว่าคงจะคว้าน้ำเหลวแล้วเอ้ยเอ้ยไอ้เบิร์ด เริ่มมีคนเข้ามาแล้วว่ะ ตอนนี้สิบกว่าคนแล้ว เออถ้านั้นเองก็ทักทาย เอฟ ซี ไปพลางๆก่อนสิ เออสวัสดีครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับเออสวัสดีครับคุณพ่อบ้าน คุณสาวไทยคุณมาร์คคุงยายทิพย์สวัสดีย่าน้องคุณ สวัสดีคุณเศรษฐีคุณปฐมพร คุณเก๋ คุณยายเจอา วันนี้เราจะพามาบุกบ้านร้างกันนะครับสวัสดียาเล็กด้วยอ๋อสวัสดีคุณสมศักดิ์พี่ประนอม เดี๋ยวเรามาล่าท้าผีกันนะครับคืนนี้ สวัสดีป้าจ๋าด้วยสวัสดีน้องหมาปลาตะกุย คุณกำปอน คุณหน่อย คุณพีกแอนดา วันนี้ขาเลาะย่าอบ คุณพรพร คุณศรีบานคุณปลาลี ป้าชนาเจวา สวัสดีนะครับทุกคน เมื่อทั้งสองเห็นว่า เอฟ ซี เริ่มทยอยเข้ามาชมเรื่อยๆแล้ว จากหลักสิบเป็นหลักร้อย ตอนนี้เกือบพันคนเข้าแล้วทั้งสองไม่รอช้าเริ่มออกถ่ายทำกันทันที เมื่อเท้าย่างผ่านเข้าประตูบ้าน นายวัดก็ส่งสัญญาณให้นายเบิร์ดเปิดเสียงซาวมาหอนขึ้นมาทันทีเพื่อเพิ่มบรรยากาศให้มันดูวังเวงยิ่งขึ้น ได้ยินอะไรไหมครับเพื่อนๆ ตอนนี้เริ่มมีหมาหอนเข้ามาแล้วบ้านนี้มันเนียนจริงๆดูสิผมขนลุกไปหมดแล้วนะครับทุกท่าน ส่วน เอฟ ซี ที่ชมไลฟ์สดอยู่ก็ส่งสติกเกอร์จึงบอกว่าขนลุกขนชันไปหมดแล้วเหมือนกัน พลันจู่ๆก็ได้ยินเสียงดังโกรกกลากอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของบ้าน นั่นนั่นทุกคนฟังดีๆนะครับเหมือนว่าจะได้ยินเสียงอะไร แล้วนายวัด ก็กวาดกล้องไปยังต้นเสียงที่ดังขึ้น เอฟ ซี บางคนก็ส่งสติกเกอร์ปิดตา เชิงบอกว่าไม่อยากรู้อยากเห็น แต่บางคนก็เม้นเข้ามาว่าน่าจะเป็นหนูที่มันออกมาหาของกินยามค่ำคืน แต่พลันนั้น ก็เห็นร่างรางๆเหมือนมีคนวิ่งผ่านกล้องไป ทำให้นายวัดกับนายเบิร์ดถึงกับสะดุ้ง ทำกล้องที่ถ่ายอยู่แกว่งส่ายไปมา นี่ทุกคนเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับเหมือนว่าจะมีตัวอะไรวิ่งผ่านไปทางนั้น เราจะตามไปดูดีไหมทุกคน แล้ว เอฟ ซี ที่ชอบเรื่องราวลี้ลับก็ส่งเสียงสนับสนุน บอกให้แอดมินถ่ายไปต่อเพื่อจะพิสูจน์หาความจริง นายเบิร์ตและนายวัดเดินย่ำเท้าขึ้นไปบนบ้านชั้นสองเข้าไปเปิดประตูทุกห้องแต่ก็ไม่เจออะไร แต่มีอยู่ห้องหนึ่งที่มันล็อกกุญแจอยู่ นี่ไงเบิร์ตห้องนี้มันถูกล็อกไว้เราจะเปิดเข้าไปดีไหมก็ต้องเข้าไปสิไอ้วัด ว่าแล้วนายเบิร์ตก็ใช้ไม้ทุบแม่กุญแจจนมันหลุดออกแล้วค่อยๆเปิดประตูเข้าไปในห้องนั้น นายวัด กวาดกล้องไปทั่วห้อง แต่ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มารัวๆว่าให้ถ่ายไปที่มุมห้อง เมื่อทั้งสองกวาดกล้องกลับมาที่บริเวณนั้น ก็เห็นเป็นร่างของหญิงสาวใส่ชุดสีขาวลอยเคว้งคว้างอยู่ แต่ก่อนที่จะเห็นอะไรแน่ชัดไปกว่านี้ ทั้งสองก็ออกวิ่งกันเสียแล้ว เมื่อนายเบิร์ตกับนายวัดวิ่งออกมาถึงหน้าประตูบ้านร้าง เห็นไหมครับทุกคนมันน่ากลัวเสียจริงๆผมไม่กล้าที่จะถ่ายต่อแล้วยังขนลุกไม่หายเลยคืนนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวกลับไปตั้งหลักกันก่อนแล้วค่อยมาล่าท้าผีกันใหม่นะครับทุกคน หลังจากจบไลฟ์สด ทั้งสองก็นั่งหัวเราะกันอย่างชอบใจ เออว่าแต่ฉากสุดท้ายในห้องนั้นแกไปจัดฉากตอนไหนวะเซอร์ไพรส์ข้ามากจริงๆว่ะ นี่ไอ้วัดข้ายังไม่ได้แต่ไม่ทันที่นายเบิร์ตจะพูดจบนายวัดก็พูดขึ้นมาว่าเรากลับบ้านกันเถอะไอ้เบิร์ต แล้วนายเบิร์ตคิดทบทวนอย่างแปลกใจถึงร่างปริศนาในห้องนั้นแต่ก็ไม่ได้เอ่ยบอกอะไรกับนายวัดออกไป เพราะคิดว่า ไหนๆมันก็ผ่านมาแล้ว หลังจากที่ทั้งสองเดินพ้นมาจากประตูบ้านร้างหลังนั้นแล้ว ก็ได้มีร่างปริศนามายืนจ้องมองอยู่ริมหน้าต่างชั้นสองของบ้าน พอรุ่งเช้าตื่นมา นายวัดก็ต้องรีบปลุกนายเบิร์ตตั้งแต่เช้าตรู่ มีอะไรวะไอ้วัด ปลุกข้าตั้งแต่เช้าเลย เห็นเขารีบตื่นขึ้นมาดูสิคลิปเมื่อคืนยอดวิวเป็นแสนแล้วนะโว้ย แล้วนายเบิร์ตก็ลุกขึ้นมาเปิดคลิปดูอย่างงัวเงีย แล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ตื่นดีใจว่าโอ้คืนเดียวเป็นแสนเลยหรือวะเห็นไหมข้าบอกแล้วว่าคลิปแบบนี้คนชอบดู เออเออเองก็รีบหาบ้านร้างเลยเราจะได้ไปถ่ายทำกันต่อ แล้วนายเบิร์ดก็จัดการค้นหาบ้านร้างทาง Google ผู้ล่วงรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ แล้วนายเบิร์ดก็เปิดเจอกับบ้านหลังหนึ่ง เมื่ออ่านรายละเอียดดูแล้วมันช่างน่ากลัวสยองเกล้าจนต้องขนลุกชี้ชูชันจนต้องเอามือลูบแขนตัวเอง แล้วหันไปบอกกับนายวัดว่าข้าเจอแล้วไอ้วัด บ้านร้างหลังนี้มันห่างจากที่นี่ห้ากิโลเอง ไหนไหนไว้เบิร์ดเองก็มาดูสิ แต่ว่าบ้านหลังนี้มันเคยมีคนไม่ทันที่นายเบิร์ดจะพูดจบตกลงให้เบิร์ดเดี๋ยวข้าจะไปเตรียมของก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิวะไอ้วัด ด้วยความรีบร้อน นายวัด ก็ไปจัดเตรียมของโดยทันทีโดยไม่ฟังเสียงเรียกของเพื่อน แล้วนายเบิร์ดก็อุทานขึ้นในใจว่ามันจะตื่นเต้นอะไรนักหนาวะเอาก็เอาถึงแม้บ้านนี้จะเคยมีคนตายแต่ผีมันคงไม่มาหลอกหลอนเราหรอก พอตกเย็นทั้งสองก็มุ่งหน้าไปบ้านร้างทันที ไหนว่าไอ้เบิร์ดเองบอกว่าใกล้จะถึงหลายครั้งแล้วนะ ข้าว่าเราวนเวียนอยู่ตรงนี้หลายรอบแล้วนะ แกก็ใจเย็นๆสิก็ จี พี เอส มันนำทางข้ามาแบบนี้จะให้ข้าทำยังไง เออเองก็รีบๆหน่อยก็แล้วกันนี่มันก็ใกล้จะพลบค่ำแล้วเดี๋ยวเราจะจัดฉากขึ้นไม่ทัน แล้วรถก็วิ่งมาถึงบ้านร้างกลางกรุงในยามดึก ข้าว่าแล้วไง จี พี เอส ของแกมันพาพวกเราหลงจนได้มาถึงซะดึกดื่นเลย และนี่มันก็ใกล้เวลาจะไลฟ์สดแล้วด้วย เออถ้าจัดฉากไม่ทันก็ถ่ายกันสดๆเลย เอฟ ซี ที่เขาอยากรู้อยากเห็นเขาก็เข้ามาดูเองแหละ นายวัดครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเออถ้านั้นก็ถ่ายแบบสดๆเลย ว่าแล้วทั้งสองหนุ่มก็เริ่มดำเนินรายการตามปกติ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับช่องเบิร์ดวัดซัดถ่ายผี คืนนี้เราจะมาล่าท้าผีที่บ้านหลังนี้กันนะครับนายวัดพูดขึ้นพร้อมกับหันกล้องไปทางบ้านร้างที่มืดสงัด มีเพียงแสงไฟบนถนนที่สาดส่องมาเล็กน้อยมองเห็นได้รำไร แล้วก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่า ทุกคนเห็นไหมเหมือนว่ามีใครยืนอยู่ริมระเบียงแล้วก็มีข้อความตอบกลับจาก เอฟ ซี อีกหลายคนว่าเห็นร่างนั้นเช่นกันแล้วก็ตามมาด้วยสติกเกอร์ที่บ่งบอกว่ามันน่ากลัวมาก แล้วนายวัดก็หันไปบอกกับนายเบิร์ดว่า นี่ไอ้เบิร์ด เอฟ ซี ก็บอกว่ามีคนยืนอยู่ที่ริมระเบียงบ้านว่ะ แกเห็นไหม เอ ข้ามองไม่เห็นใครนี่ แล้วนายวัดก็หันมาพูดกับ เอฟ ซี ว่า เอาละครับทุกคน เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปพิสูจน์พร้อมๆกันนะครับ ในขณะที่สองคนกำลังจะเดินเข้าประตูบ้านนั้น เสียงสุนัขก็เห่าหอนขึ้นมาดังระงม ทำให้ทั้งสองถึงกับขนลุก แล้วก็ได้ยินเหมือนมีใครกำลังสับอะไรอยู่ในครัว ทุกคนได้ยินไหมครับ มันมีเสียงอะไรนะที่ดังมาจากในครัว เดี๋ยวเราย่องไปดูพร้อมๆกัน แล้วทั้งสองคนก็ค่อยๆเดินย่องเข้าไปดู แต่เสียงนั้นก็เงียบไป แต่กลับมีเสียงดังขึ้นบนชั้นสองของบ้าน นายวัดจึงบอกกับ เอฟ ซี ว่า ตอนนี้ในครัวไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าข้างบนนั่นสิ มันมีเสียงดังอยู่ เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันจะเป็นผีหรือว่าตัวอะไร ขณะที่นายเบิร์ตและนายวัดกำลังจะก้าวขึ้นบันไดนั้น เอฟ ซี ที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ ก็เม้นบอกมาว่า เหมือนมีร่างของผู้หญิง วิ่งนำหน้าสองคนไป แล้วเสียงหมาหอนก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่ไม่ทันที่นายวัดจะได้อ่านคอมเมนต์ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เริ่มขาดขาดหายหาย อินเทอร์เน็ตล่มว่ะให้เบิร์ตทำไงต่อดีล่ะทีนี้ อืม แกก็ถ่ายเป็นคลิปสิ เดี๋ยวค่อยเอาไปลงทีหลัง เออ ก็คงต้องทำอย่างนั้นแหละ แล้วทั้งสองคนก็เดินขึ้นไปชั้นสอง แต่พลันนั้นก็ได้ยินเสียงพูดคุยเอะอะโวยวาย เหมือนมีคนกำลังทะเลาะกันอยู่ในห้องนอน แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ เอาให้ดีไว้เบิร์ต มีคนร้องขอความช่วยเหลือว่ะ เราจะเข้าไปดีไหม นายเบิร์ตตอบอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวว่า ข้าว่าเราอย่าไปยุ่งดีกว่า ไม่ทันที่นายเบิร์ตจะพูดจบ เสียงปริศนาก็ดังขึ้นมาจากในห้องว่า ใครอยู่ที่ข้างนอก มาช่วยฉันด้วยเถอะ ไปให้เบิร์ต เรารีบเข้าไปดูกันเถอะ ว่าแล้วนายวัดก็เปิดประตูเข้าไปทันใด แต่ในห้องกลับว่างเปล่า มีเพียงฝุ่นผงและเศษไม้ใบหญ้าอยู่เต็มพื้นห้อง เอ หรือว่าเราหูฝาดไปน่ะให้เบิร์ต แต่ข้าว่ามันชักจะไม่เข้าท่าแล้วนะให้วัด เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เมื่อทั้งสองคนหันหลังจะก้าวเดินออกจากห้อง ก็ได้มีเสียงเย็นๆลอยมากระทบในส่วนประสาทของทั้งสองคนว่า จะรีบไปไหนเลยจ๊ะ มาถ่ายฉันก่อน ฉันอยากเซลฟี่นะ <laughs> พร้อมกับปรากฏร่างของหญิงสาวที่มีในตาขาวขุ่นตามตัวเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนอง มีรอยบาดแผลเหมือนว่าจะมีของมีคมฟาดฟันมายืนส่งเสียงวเราะอย่างน่าหวาดหวั่น ทั้งสองไม่รอช้ารีบวิ่งออกไปในบัดดล พลันนั้นก็มีเสียงลมพัด ทำให้หน้าต่างทุกบานเปิดปิดไปมาอย่างปริศนา เมื่อทั้งสองวิ่งมาถึงชั้นล่าง ก็ต้องหยุดชะงักลง เมื่อเห็นร่างของชายปริศนาเดินออกมาจากในครัว ในมือถือมีดอิโต้สยะยิ้มออกมาอย่างน่าขวัญผวาตรงลำคอมีเชือกรัดตรึงอยู่ลิ้นห้อยออกมายาวเป็นคืบในตาเบิกโพลงมีเลือดไหลออกมาทางปากและจมูกส่งกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งลอยมาแตะจมูกเฮ้ยผีวิ่งหนีเร็วไอ้เบิร์ด เมื่อทั้งสองวิ่งหนีใกล้จะถึงประตูก็เห็นร่างร่างหนึ่งห้อยตรงเตงขวางประตูไว้เมื่อมองดีๆ มันคือร่างของชายคนเมื่อกี้ คาดว่าน่าจะผูกคอตายตรงนี้ ทั้งสองคนก็ออกวิ่งมาทางระเบียงบ้านก็เห็นกระเป๋าใบหนึ่งวางตั้งอยู่ แต่มันก็ค่อยๆขยับแล้วมีมือปริศนาโผล่ออกมาจากกระเป๋าเอ้ยช่วยข้าด้วยโว้ยไอ้เบิร์ดผีมันจับขาข้าไว้ แล้วนายวัดก็สะบัดขาอย่างแรง จนมือนั้นหลุดออกจากต้นขา ลงไปกระดุกกระดิกอยู่บนพื้นพร้อมกับส่งเสียงวเราะของหญิงสาวอย่างโหยหวนหน้าวังเวง เราจะหนีไปทางไหนลายวัด หน้าต่างหน้าต่างไงไอ้เบิร์ดเรากระโดดไปทางหน้าต่างกัน แล้วนักล่าท้าผีทั้งสองก็พุ่งพลาดกระโดดออกทางหน้าต่างเมื่อเท้าแตะพื้นก็เห็นสุนัขที่มีแต่ลำตัวยืนขวางหน้าอยู่ส่วนหัวของมันกองอยู่กับพื้นส่งเสียงเห่าหอนทำหน้าที่ของยามเฝ้าบ้านที่ดี ตอนนี้ทั้งสองไม่คิดสนอะไรแล้ว รู้แต่ว่าต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดจึงพร้อมใจกันกระโดดข้ามร่างของสุนัขนั้นไป แล้วมีเสียงโหยหวนตามไล่หลังมาว่า แล้วอย่าลืมกลับมาอีกนะ <laughs> เมื่อทั้งสองพ้นจากประตูรั้วไป ร่างสองร่างกับสุนัขอีกหนึ่งตัวมายืนหัวเราะเห่าหอนสลับไปมาอย่างชอบใจ นายวัดกับนายเบิร์ดเมื่อมาถึงบ้านก็ต้องนอนคลุมโปงเป็นไข้จับสั่นอยู่หลายวัน เมื่อทั้งสองมีอาการดีขึ้น นายเบิร์ดก็เปิดอ่านข้อมูลของบ้านหลังนั้นอีกครั้ง สรุปได้ความว่า สามีหึงหวงภรรยา แล้วพลั้งมือฆ่าภรรยาตาย ส่วนเจ้าหมาแสนรู้วิ่งเข้ามากะจะช่วยนายหญิงของมัน ก็เลยถูกมีดปาดคอจนตาย ส่วนฝ่ายสามีเมื่อพลั้งมือทำคนตายแล้ว ก็คิดที่จะหนีความผิด ก็เลยแขวนคอตายหน้าประตูบ้าน โธ่ไอ้เบิร์ด แกทำไมไม่บอกข้าก่อนว่าบ้านนั้นมีคนตาย ก็ข้าจะเอ่ยปากบอกแล้ว แต่แกไม่ยอมฟังเองนี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าจะหาบ้านร้างหลังใหม่ให้เอง พอพอข้าไม่เอาด้วยแล้ว หันไปทำอย่างอื่นถือว่า ข้าว่าเดี๋ยวจะช็อกตายเสียเปล่าๆ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ